สวัสดีครับ ในช่วงนี้ Canva นะครับได้ทยอยอัปเดตนะครับ AI ที่เก่งๆนะครับออกมาให้เราได้ใช้งานนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาลองใช้ AI ของ Canva นะครับในการแยกภาพนะครับ เวลาที่มันมีภาพแล้วมันก็มี หลายๆ วัตถุหลายองค์ประกอบนะครับ เราจะแยกภาพอย่างเช่น แยกภาพคนออกจากภาพในฉากทำยังไง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะไปอัปโหลดนะครับ รูปภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อนกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับ ขอยกตัวอย่าง ขอยกตัวอย่างสักหนึ่งภาพก็แล้วกันนะครับ ก็อัปโหลดภาพขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็นำภาพเข้ามาที่ดีไซน์นะครับ อันนี้เป็นภาพ กำลังวิ่งออกกำลังกายแบบนี้นะครับ นะครับขอขยายภาพใหญ่ๆโอเคนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้ในฉากนี้นะครับมันก็เป็นภาพที่มี background นะครับเป็นภาพต้นไม้มีถนนวิ่งอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมต้องการอยากแยกภาพนี้ออกมานะครับแล้วก็อาจจะย่อภาพให้เล็กลง ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น หรือเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อาจจะไปถอยหลังไปอีก หรือเดินหน้ามาอีกอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคือรวมทั้งหมดนะครับ วิธีการนะครับให้เรานะครับคลิกไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งก่อนแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าตกแต่งภาพถ่ายนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตกแต่งภาพถ่ายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ New Magic Studio เนี่ยตอนนี้เพิ่มอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นเราลองมาที่คำว่า Magic Grab นะครับ Magic Grab ที่เป็นรูปนี้เหลืองๆนี่นะครับ ให้เราคลิกลงไปที่รูปนี้หนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับรอสักครู่นะครับกำลังประมวลผลให้เรานะครับ มาดูว่า Magic Grab เนี่ยมันจะเป็นยังไงเรียบร้อยนะครับ มาดูผลลัพธ์ครับเนี่ยมันจะมีกรอบนะครับสำหรับรูปนี้ออกมานะครับ ผมจะลองคลิกมาแล้วก็ย้ายออกไปดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะเติมพื้นหลังเข้าไปให้เราอัตโนมัติ และเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับตำแหน่งนะครับนี่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งหรือนะครับ resize นะครับเอาไปไว้ตำแหน่งอื่นนะครับ หรือไปอยู่ตรงไหนก็ได้ในหน้าจอเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Canva นะครับ GrabText นะครับเป็นเครื่องมือ AI ใหม่นะครับ แล้วก็กำลังทยอยออกมาแต่ละเครื่องมือนี่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยมาแนะนำตัวอย่างนะครับคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับเครื่องมือในการแยกรูปภาพนะครับ แล้วก็เติมฉากหลังให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ใครยังไม่เคยใช้นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับ GrabText นะครับ เยี่ยมมากๆครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ